ดีพี่น้อง สวัสดีเอฟ
สวัสดีพี่น้องเอาพระเอกอีแล้ว
ซี ท่าน มาหาพระเอกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วบ่ฮัมตื่นแล้ว
ที่เข่าแล้ว
บ่ฮัมกินขนมบ่
กินขนม
โอ้อยากนำได้ป้อนเลยเว้ย
ก่อนหายใจหน่อยลูก
ป้อนเลย
ก่อนหายใจหน่อยลูก
อืมเอาไป
นี่นะ อืมพี่น้องเอ้ย แซ่บเด้อ อืมฮัมอาบน้ำเลย บ่
เรียบร้อย
อืมพี่น้องเลย นี่น่ะ
ผมเปียก
ผมเปียกผมใบ
ผมเห่า
ผมมาหำอืมมาหำอาบน้ำเลยนี่เนาะมาแพงแพง
ผม ผมมาเป็นอะไร
แพงกัน อืม
ผมผมมันกูกัน
ผมคือกัน ผมไปกับผมไป อืม
ก็ผมเอแทมน้ำ
พาผมไอ้แคมน้ำ
เออ
อืมผมมาหำมองามดิ
ผมไม่แทมชีหลวง
อืม ดีเอามาป้อนป้อนป้อนกันดิ
แซ่บคือนางงามเบิด
อืมมาป้อนกัน อืม
ไอ้แค่
อืม อืมแซ่บหอมเปาะเข้ม หมูบ่ได้เงิน
หมู่บ่ได้เงิน
มึงห้ามบ่ได้เงิน แม่จะมาบ่ได้เงิน
ไอ้ใจได้เงินื
อ ม ได้เงินบ่ มึงห้ามก็บ่ได้เงินจ้ะ
บ่ได้
มึงห้ามได้กินน่ะเด้
ไปกินแข่งกัน
อืมกินเข่งอ่ะ เอ้า เบิดแล้ว เบิดแล้วเด้มึงห้ามยังบ่เบิด
เบิดเด้อ
อ่าเด้ออ่าเด้อเบิดน่ะ เบิดแล้ว
ทั้งพี่
ทางไหนทางไหนยังทางไหน อืม เบิ่ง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 นมน่ะเบิ่งนู่นนมน่ะ
อุ่นบ่ลงทับ
เออบ่ลงเลยอ๋อผูกของแม่นะผูกผูกพุ่งผูก พุ่งไปเด้อ
ตีนไก่เบิดสวย
ตีนไก่กับเบิดตัวนึงแหละ ปาดพี่น้องเอ้ย มึงครับสบายดีปะลุงแล้วสบายดีปะลุงดู งามไหม
กินตีนไก่
กินตีนไก่
เออ
อืม มึงครับสบายดีปะลุงงามๆดู ถามปะลุงดูกินฮอดกินฮอดไอเต้บ่สิ
คิดฮอดไอ้เต้บ่
อืม กินฮอดบ่สิ
คิดฮอดบ่
หอมบ่หอมแก้มไอเต้บ่สิ
มาหา หอมแก้มไอ้เต้
อืม พี่น้องเอ้ย
พอว่า
ไผ
ว่าอยู่
ว่าเตะกินลายบ่
มาหาไอ้น้องอาเต้พี่น้องเอ้ย
น้องคือน้องหรือว่าอาเตะกินลาย
อืม
เออ
บอกว่าเอาไปผืนนะ
เอาไปใส่
เอาไปขางจะผืน
มัน มันไปแล้ว แซ่บบ่หืม
อาเตะกินหลาย
อืมอืมอืม เอาเอาเอากัดแก้มมึงกินแก้มมึงนะ ไปละ โอ้ยกินแต่ผู้เดียวอยากนำเด้ กินทำไง
จะอาบแต่น้ำให้หมู่
อาบเลยนะ
ป้าดำบ่เห็นอาบน้ำให้หมู่ อ่ะป้าดำ
ประดามประดามหวานหน่างามบ่ หืม
ป้าดำเพิ่นน่ะบ่อยากอาบน้ำให้เพิ่นยามมื้อเช้า
ชนกันชนกัน ชนกัน
ป้าดำเห็นอยากอาบน้ำให้หมู่
ตึง
มันใหญ่คูนมีแต่อยากอาบน้ำ
ไปกินแกงกัน
อืมอืมอืม
บ่หาได้กันตีนไก่กิน
อ่า
กันตีนไก่เต็มเบิดพี่น้องเอ้ย
กินแต่บตันบุต
อ่าหมด ยังเต็มอยู่นี่ยังเต็มอยู่นี่เห็นบ่ เล่นใจกล้องพี่น้องไอ้กันกันกันถ่ายกล้องหน้าแหละเล่นใจอ้ายโว้ย เอาเบิ่งไง
เอามาหมดแล้วเอาไปไก่
เอาไปกันอ่าเอาตายละอ่าอ่าเอาพอพอพอ
เอามามัม กินแล้ว
กินเลยพี่น้องเอ้ย กินกล้องพุ่นน่ะ เปื้อนเมื่อละกล้องน่ะ นั่ง กินข้าวแล้วก็นั่งกินขนมพี่น้องเอ้ยคนสบาย อ้าวไปนอนเกือกกินขนมน่ะเอาแล้ว แล้วยังไปนอนเกือกกินโตะกินขนมนะพี่น้อง
เนี่ยคูตายเลย
แนวคนหยัง เออ
อยู่ในปูนตายแล้ว
เออ
ปูนกูตายแล้ว คนตายกูกันผมดูหัวคน
เฮ็ดกินเฮ็ดกิน
ใส่หัวคน ไอ้ พ่อกับแม่เพิ่นไปใส่ล่ะหึ
อันพอไปสวรรค์สวรรค์
โอ้ บ่บ่พ่อบังคับไปใส่
แต่คืน
ฮะ บ่บักหล่ะ พ่อบักหล่าไปใส่ แม่บังคับไปใส่
บัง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 
ว้าวเปลี่ยนสุขศาลา มาลูกล่ะ
แล้ว
บุ้มไปสุขศาลาบอก
แม่เฒ่าลงยามบ่มื้อนี้ พอดีแหละสิลงไปผากของเลย
วันอาทิตย์
แม่น
อืม
ต่อเขาแห้งต่อเขาแห้ง ต่อเขาแห้งรถ <laughs> เอ้า <laughs> ดังกอกเลย
ไม่มาเข้า
เออมันบอกเขาครับ อย่าไปแห้งอย่าไปแห้ง กันแห้งรถ โอ้ยตาพี่น้องไอ้ตาเบิ่งสังเกตเบิ่งตาเพิ่นเด้อ
เต็มเต็มหน้า
นั่นเต็มหน้า
หน้ามัน
เออเต็มปาก
หน้า หน้ามันเลย
เออน้ำมันเลย
เขาใส่นมเปรี้ยวเขาใส่นม
แล้วก็ใส่น
ได้เบิดแต่เดียวกิน
อืม
เขาใส่บะกล้วย
อืมมึงหำบ่ไปเว้นอีกบ่มื้อนี้ ฮะ
เขาใส่ประตู
<laughs>
ไปว่าเซเว่นนะบ่ไอ้ใจสิไปแล้วหักขี่รถ รถนั่น
เขาใส่อันดิน
เออ
รถนั่นรถลุงเบนเพิ่นว่าได
เออรถลุงเบนเออ
เออ ไอ้ใจครับครับรถลุงเบน
เอ อรถลุงเบนบ่ล่ะ
ดูไอ้ไต
เฮ้ย
ไอ้ไทยกับไป
เออ มาขี่ตู้โอ้ย บ่แม่นรถเต้บ่ ฮะ บ่บ่แม่นรถเต้บ่ เบิ่งเฮ็ดไปแล้วพี่น้องผู้ป๊อดตา
รถลุงเบน ใจครับ
ตาพี่น้องตา โอ้ เอามือออกดูใส่แล้วเอามือออกดู <laughs> ตาเหลือกครับพี่น้อง แซ่บบ่ฮะ
บันนี้ตัวน้อย
ขนมมันนี่มันบ่มักกินมันหักแก
อืมตัวน้อย อืม
แกไว้
เอาเอาเอาตา ตาแตกกะคักเอาบาดแล้ว
ชอบแรง
กินกับบ่แม่นพี่น้องไอ้ผู้หว่านแถวๆอันลุ่มแล้วก็หยิบเอา
วันนี้ กับน้องตัวน้อย
น้อยบ่
เฮ้ยเดี๋ยวคอยให้เมื่อยปั๊บเด้อเนี่ยพอ
เอาตัวสั่นดูเอาตัวสั่นดูกูบอกเอากูบ่เอาตัวสั่น เอาตัวยาวดูบาดนี่ เอาตัวยาวใส่ดู ปากบ่คำสิสุดบ่เนาะ เฮ้อ
ที่ไหนล่ะ
ปากสิสุดอยู่บ่ อ๋อตายโลดบาดโอ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ด ปากบ่สุด <laughs> ใช่ไหม <laughs> โอ้ยเอาแต่สิเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ยังว่ารัดโซ่ก็คืออาบแป้งกระโดดปันคนตาย
<laughs> อัน <coughs> มื้อนี้เฮาก็
อาจารย์ อ้าวเบิ่งด้วย
เออเอออืม
อืม
พี่น้องเอ้ย
บุญแจกนะ
แม่นเฮาก็สิได้ไปงานบุญต่อพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เอาแน่
แกะบ่โอ้ยมามามา
หายจะแกะแกบุกินน่ะ
แกะมือให้ติวเด้อ
ถึง
เอามือให้น้องเนาะ
ไม่ออกหน่อยเนาะ
มือให้น้องเนาะ
บอลนะ
นี่ได้ของหลาแกน่ะ
เอา น้องเด้น้องเด้บ่กินบ่
อืม
อืม
ไม่ให้น้องน้อย
น้องมามีแขว
เอามาให้ไออาตา
น้องบ่มีแขวโอ้ยหูจักอีกพี่น้องเอ้ย
น้องมีแขวน้อยเดียว
อืมน้องบ่มีแขวอ่ะซะ มึงห้ามมึงห้ามแพงอยู่น้องน่ะ
ให้น้อง น้องอาตาแพงบ่
แพงบ่อืมถ้าแพงน้องเด้อ เด้อ
แพงน้องอาตาเด้อ
เออ
เออพี่น้อง
มาลาเสียสื่ออาตาบ่ บ่ลูกอาตาอาเตะบ่ ฮะนี่บ่
หมอห้ามสิตั้งชื่อให้น้องนะใด บ่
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 อืม
อาตาอาเตะกูบ่ไหวแล้ว
วาย ใส่
เอ
แกะอีกแกะออกอีกบ่
เอเบิร์ดเจ
อาเตะนี่มันสุดยอด
เอาเอาเอาออกเลย
ยอดบุกพี่น้องเอ้ย
ออกเลยอ่ะ เออ
อืม
อืมแซ่บบ่ แซ่บบ่ พบกันคลิปหน้าพี่น้องอย่าลืมแม่งบันทึกทุกคนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอ่ะเต้นก่อนเต้นนุเต้นนุกระกินนี่ก็เต้นเต้น เต้นเอ้ยพี่น้อง
ตึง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 
เต้นก่อนเต้นเต้นเต้นดีๆที่แหละเต้นงามๆที่แหละ
ตึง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 
เต้นนี่น้องเอ้ย ได้กินแล้วก็เต้น มีเต้นต่ออีก อ่า อ่าอันนี้เห็ดไปเลยพี่น้อย พูดโยกโยกโยก โยกฟาดไป
โยโย โยโยโย
เออแย่งกันนะพี่น้อง เอ้ยเอาละพูดพูดพูด อืมไปพี่น้องพอๆกันกินนะพี่น้องเอ้ย
เขากิน